ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญท่านรพีพัฒน์ จันทรศรีวงศ์อธิบดีกรมวิชาการเกษตรเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยท่านรองอธิบดีกรมวิชาการเกษตรและผู้ทรงคุณวุฒิเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ ค่ะบัดนี้นะคะได้เวลาแล้วนะคะขอเรียนเชิญท่านรพีพัฒน์ จันทรศรีวงศ์อธิบดีกรมวิชาการเกษตรทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์เปิดกรวยกระทงดอกไม้และกล่าวคำถวายความจงรักภักดีต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ
ขอพระราชทานกราบบังคมทูล พระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองพระบาท เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่สองเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพระพุทธเจ้า นายรพีพัฒน์ จันทรศรีวงศ์ อธิบดีกรมวิชาการเกษตร พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และผู้เข้าร่วมชุมนุมณสถานที่แห่งนี้ รวมถึงพี่น้องเกษตรกร ต่างปลื้มปิติและชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อม หาที่สุดมิได้ ที่จะได้มีโอกาสร่วมแสดงร่วมใจกันจัดงานเฉลิมพระเกียรติขึ้น เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองและถวายพระเกียรติคุณ ใต้ฝ่าละอองพระบาท มิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย จากพระราชกรณียกิจนานับประการ ที่ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะบำเพ็ญ ล้วนเพื่อความอยู่ดีมีสุข และบังเกิดความร่มเย็นแก่ประสบนิกรโดยทั่วหน้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล และขอพระราชทานถวายพระกำลังใจ ขออานุภาพแห่งพระรัตนตรัยแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก และพระบารมีแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ได้โปรดอภิบาลประทาน พระพรชัยมงคล ให้ใต้ฝ่าละอองพระบาท เจริญด้วยจตุรพิธพิพัฒน์สวัสดิมงคล พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ พระสุขภาพพลามัยแข็งแรง เป็นร่มฉัตรเกล้า ปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย และพสก นิกรชาวไทยสืบไป ควรมิควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายรพีพัฒน์ จันทรศรีวงศ์ อธิบดีกรมวิชาการเกษตร พร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่พี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกร
พัฒน์จันทรศรีวงศ์ท่านอธิบดีกรมวิชาการเกษตร ท่านผู้บริหารท่านเกษตรและสหกรณ์จัง สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่กรมวิชาการเกษตรเราจะขอเชิญทุกท่านรับชม วี ที อาร์ แปด จังหวัด แปด โมเดลภาคเหนือตอนบนนะ
จากนโยบายของร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เน้นย้ำนโยบายที่ประชาชนต้องอยู่ดีกินดีเทคโนโลยีในการผลิตพืช รวมทั้งใช้แนวทางตลาดนำการผลิตบนพื้นฐานของมาตรฐาน ห้า โมเดลการผลิตห้องเพื่อเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรพื้นสนใจ สามารถใช้เป็นแนวทางการผลิตพืชที่เหมาะสมกับพื้นที่ได้และ
ไปแล้วนะคะกับ วี ที อาร์ แนะนำเกษตรกรต้นแบบ แปด จังหวัด แปด โมเดลภาคเหนือตอนบนนะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงจากน้องๆโครงการ To be Number One จังหวัดเชียงรายนะคะ
내가 제일 잘 나가. 내가 제일 잘 나가.
จังหวัดเชียงรายเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของประเทศไทยโดยมีศักยภาพทั้งด้านการท่องเที่ยว การค้าชายแดน การลงทุน และก็บริการโลจิสติกส์ รวมถึงยังเป็นศูนย์กลางคมนาคม และมีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่สวยงาม เรายังมีวิถีการผลิตการเกษตรที่ยั่งยืน มีพื้นที่เกษตรกรรมถึงร้อยละ ห้าสิบจุดแปดหก ของพื้นที่ทั้งหมด การใช้พื้นที่ทำการเกษตรส่วนใหญ่จะเป็นที่นา รองลงมาจะเป็นพืชไร่ พืชผักไม้ผลและไม้ยืนต้น พืชเศรษฐกิจที่สำคัญได้แก่ข้าวเหนียวนาปี ข้าวนาปรัง ยางพารา ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ สับปะรด มันสำปะหลัง ลำไย ชากาแฟ ลิ้นจี่
การดำเนินการคัดเลือกโมเดลแปดจังหวัดโมเดลแปดโมเดลจากแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน เราได้คัดเลือกระบบเกษตรปลอดภัยมูลค่าสูงที่มีเมลอนเป็นพืชหลักของจังหวัดเชียงราย ก็คือของโอโซนฟาร์มที่จัดงานวันนี้นะคะ เป็นโมเดลที่ได้รับการคัดเลือกอันดับหนึ่ง เป็นต้นแบบของการผลิตพืชในโรงเรือนที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี ซึ่งก็ได้แก่เมลอนกัญชามะเดื่อฝรั่งแล้วก็มะเขือเทศนะคะสำหรับการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี แปด โมเดลในวันนี้จะมีวัตถุประสงค์เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตพืชที่ได้คุณภาพมาตรฐานมีความปลอดภัยนำไปสู่สินค้าเกษตรที่มีมูลค่าสูงช่วยยกยกระดับสินค้าเกษตรและเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในอนาคตนะคะรวมทั้งเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การผลิตพืชปลอดภัยที่มีมูลค่าสูงให้แก่เกษตรกรรายอื่นๆต่อไปภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมการเสวนาถ่ายทอดแลกเปลี่ยนประสบการณ์การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูงจากเกษตร แปด โมเดลของภาคเหนือตอนเกษตรกร แปด โมเดลภาคเหนือตอนบนค่ะ กิจกรรมฐานเรียนรู้ก็จะได้แก่ฐานที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของ แปด โมเดลพืชปลอดภัยมูลค่าสูงของภาคเหนือตอนบนนะคะฐานที่สองก็จะเป็นการเรียนรู้เรื่องการผลิตเมลอนกัญชามะเดื่อฝรั่งในโรงเรือนของโอโซนฟาร์มนะคะฐานที่สามจะเป็นการแสดงผลงานของ Young Smart Farmer ในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะคะฐานที่สี่เป็นส่วนของ Mobile Unit ซึ่งจะให้ความรู้ในเรื่องนวัตกรรมชีวภัณฑ์ในการควบคุมโรคพืชการเลือกซื้อปัจจัยการผลิตทางการเกษตรรวมไปถึงการขอรับรองมาตรฐานพืช จี เอ พี และ อินทรีย์ค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่ง กับพี่น้องเกษตรกรผู้ที่ได้รับรางวัลโดยเฉพาะผู้ที่ได้รับรางวัลที่หนึ่ง ในการเข้าร่วม สินค้าเกษตรปลอดภัยมูลค่าสูงในภาคเหนือตอนบน ในสิ่งที่กรมวิชาการเกษตรได้พยายามผลักดันอย่างต่อเนื่อง โดยได้นำนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของ ตลาดนำการผลิตตลาดนำการ วิจัยและในเรื่องของสินค้าเกษตรปลอดภัยมาเชื่อมโยงในการสร้างนวัตกรรมยกระดับรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรสามเท่าในสี่ปีตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีและก็ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งเมื่อเช้านี้เองผมก็เข้าไปร่วมภารกิจของคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดพะเยา ซึ่งทางท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้เข้ามา เยี่ยมชมในบูธของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งแน่นอนครับเราก็ได้ไปนำผลงานต่างๆของพี่น้องเกษตรกรในภาคเหนือ ไป เล่าให้ท่านนายกเล่าให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ทราบความคืบหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งการยกระดับรายได้โดยใช้หลักการของสินค้าเกษตรปลอดภัยมูลค่าสูงเป็นตัวนำซึ่งก็ได้เรียนท่านในหลายๆประเด็นรวมไปถึงภารกิจที่ผมจะมาเปิดงานในวันนี้ที่จังหวัดเชียงราย ในส่วนของผลิตภัณฑ์กาแฟนะครับที่จังหวัดเชียงรายก็มี นวัตกรรมต่างๆรวมไปถึงในเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์ แล้วก็ส่งเสริมให้มีการปลูกกาแฟที่มากขึ้น วันนี้เองทางกรมวิชาการเกษตรก็ได้นำเสนอเครื่องเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์กาแฟ ซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีที่กรมวิชาการเกษตรผลิตขึ้นมา ก็สามารถที่จะลดแรงงานการเก็บเกี่ยวได้มากกว่าปัจจุบันถึง ห้า เท่า แล้วก็สามารถที่จะหาซื้อได้โดยทั่วไปนะครับ เครื่องหนึ่งก็ประมาณ ห้าพัน บาทต่อเครื่อง เพราะงั้นพี่น้องเกษตรกรชาวสวนกาแฟในภาคเหนือ ก็สามารถที่จะปรึกษาทางสวพในจังหวัดที่พี่น้องเกษตรกรอยู่ใกล้เคียงได้ อันนี้ก็จะเป็นช่วยช่วยเพิ่ม ศักยภาพของแรงงาน ต่างๆในฟาร์มของพี่น้องเกษตรกร ส่วนในเรื่องของการปลูกผักปลอดภัย ผักอินทรีย์ รวมไปถึงผลไม้ ผมเองก็ได้มีโอกาสเข้าไป เยี่ยมชมกิจการการถ่ายทอดเทคโนโลยีในเขตต่างๆ ก็เห็นว่าเรื่องนี้ มีนัยสำคัญในการสร้างมูลค่าสูง ให้กับพี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ ใช้ชีวพันธุ์ต่างๆ ของกรมวิชาการเกษตรเพื่อเป็นการลด เลิกใช้สารเคมี อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ ก็คิดว่าในศูนย์แล้วก็ฐานการเรียนรู้ต่างๆ ก็จะมีการสอดแทรกองค์ความรู้ ในเรื่องของวิชาการเกษตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการใช้ชีวพันธุ์ต่างๆ ที่ผมได้พูดถึง ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะนำไปสู่ในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตอย่างมีนัยสำคัญ แล้วก็การเพิ่มรายได้ให้พี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน ผักพื้นบ้านต่างๆ ที่พวกเรามีตลาดอยู่ชัดเจน
เกียรติกล่าวเปิดงานในวันนี้นะคะ และบัดนี้ค่ะถึงช่วงเวลาอันสำคัญแล้วนะคะ จะขอหนึ่ง ขอเสียงปรบมือค่ะ บัดนี้นะคะ ท่านประธานได้ทำพิธีเปิดงาน เจ็ดสิบหก จังหวัด เจ็ดสิบหก โมเดล การผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย มูลค่าสูงภาคเหนือตอนบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปรบมือด้วยนะคะ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
มือถือครับ พร้อมนะคะหนึ่งสอง
ฐานที่สี่นะคะ การผลิตเมลอน กัญชา มะเขือฝรั่ง และมะเขือเทศตามแนว
จะได้ปีหนึ่งครั้งเดียวแต่ถ้าเรามาผลิตเองนี่สามารถเป็น กำลังจะเริ่มต้นนะครับ คือไม่ต้อง ทำมาคือศึกษา
ปัญหาคือลำไยเราล้นตลาดอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าในฤดู
จะใช้เป็นระบบธรรมชาติเป็นส่วนมากนะครับแต่ในเรื่อง
แป๊บนึงหลังจาก
ที่ท่าน ที่เริ่มไม่ทำตอนนี้เริ่มทยอยออก
พระราชบัญญัติครับคือวันนี้ที่เรามา ขอบูธคือจะแนะนำให้เกษตรกรในการเลือกซื้อ ในการเลือกซื้อในพวกไอ้ปัจจัยการผลิตเกษตรครับเนาะ คือเราต้องซื้อจากร้านที่มีใบอนุญาตเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เราก็ในการเลือกซื้อที่ร้านจริงนะครับซื้อ
เพราะว่าลงที่ลง ครับอันนี้ก็เป็นผลผลิตของที่โอโซนฟาร์มนะครับ หลักก็จะมีเรื่องแรกที่ กุหลาบนี่เป็นกุหลาบจะมีผลฝาดช่วยลดเบาหวานนะครับลดความดันนะ
ของดีเมืองลำปางก็เลย มีมีหลอดและมีหลอดด้วยเหรอ
ครับ
ที่อำเภอเชียงแสนนะครับ
มันไปอยู่แถวๆ
ถ่ายทอดผลิตภัณฑ์เทคโนโลยียังไงเขาไปทำต่อ ได้ครับสามารถทำได้
ขยายพันธุ์ได้ง่ายครับ ตรงนี้ก็จะจะ ตรงกับเกษตรกรในตัวที่ง่าย เตรียมไว้นะครับ
ห้าบาทสิบบาท
เยอะไปฮะ ไปไหน เนี่ยครับเมื่อกี้โอ้สีสวยมากเลย โอ้สีเหมือนสตรอเบอรี่เลย
หวาน อันนี้ออกหวานถ้าเป็นใน
ว่าสวนเยน้อยเชียงให
เป็นสวนแบล็คเบอร์รี่ราสเบอร์รี่กุหลาบ
อืม
ข้าวโพดหวานสีแดงราชินีทับทิมสยามแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์จากกุหลาบค่ะ
ตัวในติไซเตสเราก็สามารถเอาทั้งไฟโตและไซเตสแล้วก็จัดส่งไปได้จากเชียงรายครับขอบคุณมากครับ อันนี้เป็นชุดอนุบาลชุดปลูกครับก็คือไม่ต้องไปหาแล้วก็คือ
มองกล้องนะครับ